การซื้อบ้าน แค่ได้ยินคำนี้ก็รู้สึกทั้งตื่นเต้น และก็แอบกังวลนิดๆใช่ไหมครับ มันดูเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วมันคือความฝันของหลายๆ คนเลยนะ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเส้นทางนี้ไปด้วยกันครับ จะทำให้การซื้อบ้านเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย ใช่เลยครับ การซื้อบ้านคือความฝัน แต่คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วจะเริ่มยังไงล่ะ เพราะว่าการมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ย มันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ของหลายคนมากๆเลยนะครับ แต่การจะทำให้ฝันกลายเป็นจริงเนี่ย มันต้องมีมากกว่าแค่ความอยากครับ มันต้องมีแผนที่ชัดเจนมากๆเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคู่มือการซื้อบ้านกันแบบครบทุกขั้นตอนเลยนะ มีทั้งหมด หก step ง่ายๆ นี่แหละครับ เริ่มตั้งแต่อยากมีบ้านต้องเริ่มยังไง ไปจนถึงบ้านแบบไหนที่ใช่สำหรับเรา เจาะลึกเรื่องทำเล อย่างเคสศรีสะเกษ เช็คลิสต์ก่อนเซ็นสัญญา ค่าโอนต่างๆ แล้วก็สรุปกันแบบคมๆเลยครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ มาลุยกันที่ด่านแรกกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่มตระเวนดูบ้านสวยๆเนี่ยนะ เราต้องมาทำความเข้าใจตัวเลือกพื้นฐานกันก่อนเลยครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเลือกตรงนี้นี่แหละ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางทั้งหมดของการตัดสินใจของเราเลย ครับ และนี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่จริง ๆ คำถามแรกที่ต้องตอบให้ได้เลยก็คือ บ้านแบบไหนกันนะ ที่ใช่สำหรับเรา ซึ่งมันก็จะมี สอง เรื่องใหญ่ ๆ ก็คือทำเลกับประเภทของบ้าน ซึ่งบอกเลยว่าการตัดสินใจตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลกับไลฟ์สไตล์ของเราไปอีกนานเลยล่ะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเลือกบ้านในเมือง โอ้โห สะดวกสบายสุดๆ ใกล้ที่ทำงาน ใกล้ห้าง เดินทางง่ายมาก ไม่ว่าจะรถไฟฟ้าทางด่วน แถมขายต่อก็ง่าย ราคาไม่ค่อยตกด้วย แต่ถ้าเราเป็นสายชิล ชอบความสงบ ชอบพื้นที่สีเขียวเยอะๆ บ้านชานเมืองเนี่ยแหละ ใช่เลยครับ พื้นที่ใช้สอยก็จะได้เยอะกว่าในราคาที่คุ้มกว่า แล้วก็ยังมีโอกาสที่ทำเลจะเติบโตได้อีกในอนาคตด้วยนะ เอาละ นอกจากทำเลแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ จะเอาบ้านมือหนึ่งแกะกล่อง หรือบ้านมือสองดี ถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งนะ ก็จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆเลย ไม่ต้องมานั่งซ่อมจุกจิก มีรับประกันให้ด้วยสบายใจไปอีกแบบ แต่ถ้าเป็นบ้านมือสองล่ะ ข้อดีก็คือราคามันเข้าถึงง่ายกว่าเยอะเลยครับ แล้วก็มักจะอยู่ในทำเลดีๆ ที่หาโครงการใหม่ๆไม่ได้แล้ว ที่สำคัญคือเราได้เห็นสภาพบ้านจริง ๆ เห็นเพื่อนบ้านจริงๆ ก่อนตัดสินใจซื้อเลย อันนี้น่าคิดมากเลยครับ ทีนี้พอเรามีหลักการในใจแล้วเนี่ย มันอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ งั้นเรามาลองเอาไปใช้กับสถานการณ์จริงกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะไปเจาะลึกทำเลกันที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ไปดูกันว่าจะต้องสำรวจข้อมูลอะไรกันบ้าง พอเราปักหมุดทำเลได้แล้วเนี่ยนะ สิ่งแรกเลยที่ต้องทำก่อนจะไปดูอย่างอื่นเลยก็คือ เช็คความเสี่ยงครับ โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วม อย่างที่เราเห็นในแผนที่นี้เลยครับ มันจะบอกเลยว่าในตัวเมืองศรีสะเกษเนี่ยมีตรงไหนบ้างที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม โอ้โห ข้อมูลนี้คือสำคัญสุดๆเลยนะครับ มองข้ามไม่ได้เด็ดขาด เช็คความเสี่ยงเสร็จแล้ว step ต่อไปก็คือเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับ คือเรื่องราคา ลองดูตารางนี้นะครับ นี่เป็นราคาประเมินจากกรมธนารักษ์ จะเห็นเลยว่า โอ้โห แค่ถนนคนละเส้นในศรีสะเกษเนี่ย ราคาที่ดินมันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะ อย่างถนนขุขันธ์เนี่ยไปถึง สี่หมื่น แต่พอเป็นถนนรอบเมืองใต้เนี่ยเหลือแค่หลักพันเอง เห็นไหมครับว่าข้อมูลพวกนี้สำคัญมาก แต่ว่าตัวเลขอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่พอครับ มันต้องฟังเสียงจากคนที่เขาอยู่จริงด้วย อย่างรีวิวนี้ใน YouTube เนี่ยเขาบอกเลยว่าโครงการนี้อยู่บนทางหลวง เดินทางสะดวก เข้าสู่ตัวเมืองศรีสะเกษได้ง่าย นี่แหละครับคือข้อมูล insight ของจริงที่หาไม่ได้จากเอกสารราชการเลยนะ มันบอกถึงการใช้ชีวิตจริง ๆ เอาละครับ หลังจากที่เราสำรวจจนเจอหลังที่ใช่เลยแล้วเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบคว้าปากกามาเซ็นสัญญาเด็ดขาด เพราะว่าขั้นตอนนี้แหละคือช่วงที่สำคัญและต้องรอบคอบที่สุดแล้ว เรามาดู checklist กันก่อนดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยของเงินในกระเป๋าเราเอง นี่เลยครับ checklist ห้า ข้อที่ห้ามพลาดเด็ดขาด หนึ่ง. ต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมเขาถึงขาย สอง. เช็คสภาพบ้านแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะ สาม. ตรวจสอบโฉนดให้ชัวร์ว่าเป็นของจริง ชื่อตรง สี่. ต้องขอใบปลอดหนี้จากนิติบุคคลด้วย และสุดท้ายข้อ ห้า ตกลงเรื่องสัญญาและค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ชัดเจนไปเลย แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องละเอียดขนาดนั้น ลองดูเรื่องจริงจากกระทู้พันทิปอันนี้เป็นตัวอย่างเลยครับ เจอปัญหาแล้วแจ้งผู้รับเหมา แต่เขาแค่รับทราบปัญหาหน้างาน แต่ไม่สนใจแก้ไข โอ้โห เจอแบบนี้เข้าไปนี่คือฝันร้ายของคนซื้อบ้านชัดๆเลยนะครับ เนี่ยแหละเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเช็คให้ดีก่อน เอาละครับ มาถึงอีกหนึ่งจุดที่บอกเลยว่าเป็นกับดักที่หลายคนตกลงไปบ่อยมาก ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์ครับ ต้องจำไว้เลยนะว่าราคาบ้านที่เราตกลงกันไว้เนี่ย มันไม่ใช่ยอดสุดท้ายที่ต้องจ่าย ยังมีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ แฝงอยู่อีกเพียบเลยครับ หลักๆ เลยนะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมการโอน สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหาร สอง กัน ค่าจดจำนองอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้คนซื้อจ่าย แล้วก็จะมีพวกภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือไม่ก็ค่าอากรสแตมป์ซึ่งปกติแล้วคนขายจะเป็นคนรับผิดชอบไปครับ ก็จะแบ่งๆกันไปตามนี้แหละ แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ เรื่องที่พีคมากก็คือ บางช่วงเนี่ยรัฐบาลเขาจะมีมาตรการออกมาช่วยลดค่าธรรมเนียมพวกนี้ด้วยนะ ซึ่งมันลดได้เยอะมากๆมากๆเลย อย่างตัวอย่างนี้ถ้าซื้อบ้านราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านบาทเนี่ยอาจจะประหยัดเงินไปได้ถึง สองแสนแปดพันหกร้อย บาทเลยนะครับ โอ้โห เงิน สองแสน นี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ เอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้สบาย ๆ เลย มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ สรุปก็คือการซื้อบ้านอย่างชาญฉลาดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของดวงหรือโชคช่วยเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือเรื่องของการวางแผนที่ดี และมีข้อมูลที่แน่นปึกอยู่ในมือครับ และนี่คือกุญแจสำคัญ สี่ ดอกที่จะพาเราไปสู่บ้านในฝันครับจำง่ายๆเลยนะ หนึ่ง. กำหนดความต้องการของตัวเองให้ชัดเจนก่อน ทั้งทำเล ไลฟ์สไตล์ และงบประมาณ สอง. ลงพื้นที่สำรวจและหาข้อมูลให้ลึกที่สุด ทั้งความเสี่ยง ราคาและรีวิวจากคนอยู่จริง สาม ตรวจสอบทุกอย่างแบบละเอียดสุดๆ ตามเช็คลิสต์ก่อนจะเซ็นสัญญา และสุดท้ายข้อ สี่ เข้าใจต้นทุนทั้งหมด อย่าลืมบวกค่าธรรมเนียมกับภาษีเข้าไปด้วย พอเรามีข้อมูลครบ มีแผนที่ชัดเจนอยู่ในมือแบบนี้แล้ว เส้นทางสู่การเป็นเจ้าของบ้านในฝัน มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เหลือแค่คำถามสุดท้ายที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วล่ะครับว่า เมื่อข้อมูลพร้อมแล้ว บ้านในฝันหลังนั้น หน้าตาจะเป็นอย่างไร